ตั้งใจจะไปเที่ยววัดถ้ำเขาวงบ้านไร่อุทัยธานี มาถึงบ้านโป่งก็เวลาเย็นมากแล้ว แวะรับประทานอาหารที่ครัวริมน้ำ บรรยากาศดี ริมแม่น้ำราชบุรี เวลาก็ประมาณสัก 5-6 โมงกว่าๆพระอาทิตย์กำลังจะตก สวยครับทิวทัศน์สวยงามมาก วันนี้เดินทางต่อไม่ไหว ระยะทางจากนี่มันก็ไกลมาก ทางร้านแนะนำให้พักที่นี่ก่อนสำหรับโรงแรมที่พักขอไม่เอ่ยชื่อ ก็บรรยากาศดีนะครับ ไม่มีโอกาสเลือก แต่ก็มาพักแล้วก็สบายใจ ห้องกว้างใหญ่สะอาด พักสองคนสบายมากๆ ราคาก็พอรับได้ ตื่นเช้าลงมาก็มาชำระเงินค่าที่พักข้างล่างกับพนักงานเคาน์เตอร์ หลังจากนั้นก็ออกชมตลาดบ้านโป่งในยามเช้า ผู้คนหนาแน่น มีอาหารวางขายหลากหลาย เสร็จแล้วก็เดินทางต่อไป ถึงแล้วครับ วัดถ้ำเขาวงบ้านไร่อุทัยธานี ที่ใครๆอยากจะมาเที่ยว วัดถ้ำเขาวง ถ้าพูดถึงความสวยงามของวัดที่อุทัยก็ไม่เป็นรองใคร จุดเด่นเป็นวัดเรือนไทยประยุกต์ สวยงาม สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ตั้งอยู่ติดริมเขา ท่ามกลางแมกไม้ที่รายล้อม ทิวทัศน์บริเวณข้างๆ มีต้นไม้ ด้านหลังเป็นภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ หน้าวัดมีสระน้ำ ทางวัดจัดสร้างสะพานข้ามสระน้ำ มีจุดนั่งชม ยืนชม หรือเดินชมรอบๆ ถ้าจะมองให้สวยมุมมองวัดที่จุดสะพานนี้เลยครับ สวยงามมาก ขอเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกทั้งภาพคน ภาพวิว เน้นบนภูเขาด้านหลัง อันนี้ก็เป็นตัววัดนะครับ สร้างด้วยไม้ อันนี้คนกับภูเขาดูเท่ากัน เยี่ยมชมกันเวลาพอสมควร ได้เวลาเดินทางกลับออกจากวัด เจอป้ายแวะถ่ายรูปเป็นที่ระลึก